นี่คือไฟที่บัวขาวถูกฝรั่งเรียกว่าคิงคองครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่เป็นฉายาที่ผมได้ยินครั้งแรกเลยครับว่าฝรั่งเรียกบัวขาวว่าคิงคองนะครับดูครับว่าไฟนี้จะเป็นอย่างไรนี่ไม่ได้โม้นะเนี่ยเขียนว่าคิงคองจริงๆครับ นี่ครับโดยไฟนี้ทางด้านของบัวขาวครับเจอกับทางของน้ำหอมมรณะรอยสักมังกรครับ Jean Charles Skarboesky ครับทั้งคู่ครับเจอกันในการ Explosion จัดขึ้นที่ฮ่องกงนะครับเมื่อวันที่ เก้า เดือนกันยายนครับปี สองพันห้า ปี สองพันห้า ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ รายการ Explosion ฮ่องกงที่ประเทศฮ่องกงนะครับ อ่าแล้วครับดูครับผมว่าจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราเปิดตัวมาครับนี่ครับผู้บรรยายก็เรียกว่าบัวขาวคิงคองจริงๆนะฮะ แหมไปตั้งฉายาบัวขาวว่าคิงคองนะครับก็ดูว่าจะเป็นอย่างไรครับนี่บัวขาวปอประมุขหรือบัวขาวบัญชาเมฆครับหนึ่งในนักมวยไทยที่สร้างชื่อเสียงต่างๆมากมายให้กับมวยไทยวงการมวยไทยครับ เผยแพร่มวยไทยให้ดังไกลทั่วโลกอีกท่านหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในทูตวัฒนธรรมทางมวยไทยของประเทศไทยอีกคนหนึ่งนั่นเองครับเปิดตัวมาครับบัวขาวครับ บัวขาวปอประมุขครับนะฮะชื่อในตอนนั้นครับปัจจุบันก็บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ แม่เปิดตัวมาก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะครับที่ฮ่องกงนะครับณตอนนั้นครับคนดูนี่ไปดูเยอะเลยครับ เอาละครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับหนึ่งช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้เอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับในช่องทาง Facebook ช่องทางบ้านฟ้าครับกด Follow กดติดตามครับในช่องทางบ้านดำกด TikTok กดหัวใจกดบวกนะครับ ดีกรีแชมป์สยามอ้อมน้อยครับ แชมป์มวยสากลก็ได้มาแล้วครับ แชมป์ k1 แชมป์อูลินเฟิงครับแชมป์ มวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับแชมป์สภามวยไทยโลกครับแชมป์สภามวยโลกมวยไทย แชมป์ไทยไฟก็ออกมาแล้วครับแชมป์ เอส วัน ก็เอามาแล้วเช่นเดียวกันครับ แชมป์มวยไทยแอสโซเอชั่นครับ แชมป์ฟินิกไฟก็จับมาแล้วครับแชมป์ King of Martial Arts ก็ออกมาแล้วครับโอ้เยอะแยะมากมายครับ แชมป์ชูตบ็อกซิ่งก็เก็บมาแล้วด้วยครับ เป็นนักมวยไทยคนแรกที่ได้แชมป์ชูตบ็อกซิ่งนะครับนี่คือบัวขาวนะครับ และเปิดตัวมาครับนี่คือน้ำหอมมรณะรอยสักมังกรครับ Tattoo Dragon เขาคือ ชอน ชอนชาญสกาโบสกี้นะครับชอนชาลส์สกาโบสกี้ครับ นักชกจากฝรั่งเศสเมืองน้ำหอมครับ เลยได้ชื่อว่าน้ำหอมมรณะนั่นเองนะครับ สมัยยังหนุ่มๆครับทางด้านของชอนครับ ชอนผู้นี้แน่นอนครับว่าดีกรีก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นดีกรีระดับแชมป์นะครับของฝรั่งเศสครับ เอาชนะนักมวยชื่อดังมาต่างๆมามากมายครับแล้วก็เก็บแชมป์มาเยอะแยะนะครับ ชอนชาลส์กาโบสกี้นะครับ แชมป์ของเขานะครับ ก็เป็นแชมป์ซูเปอร์บาวคิงคัพครับเป็นแชมป์ ไอ เอส เค เอ ครับมวยไทยเวิลด์แชมเปี้ยน เป็นแชมป์คิงคัพด้วยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรเปียนมวยไทยสามสมัยครับ เป็นแชมป์มวยไทยฝรั่งเศสครับ แล้วก็ไฟที่เขาเจอกับท่านของโรเบิร์ตแกนนอรสิงห์ก็เป็นไฟแห่งปีนะครับ ของสยามกีฬานะครับ เมื่อปี สองพัน ครับ อ่าแล้วครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ อ่าครับเปิดตัวมาแล้วครับทั้งคู่นะครับ อืมขนหน้าอกมาเต็มเลยครับโอ้โห ขนฟูฟ่องมาเลยทีเดียวครับข้นข้นอุยกับข้นอุยเหลือผ่านนั้นนั้นไอ้ยา คนมาหน้ามาแน่นเลยครับนะนักชกฝรั่งคนนี้ครับ อ่าแล้วครับเปิดตัวมานะครับ ตอนนี้ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาข้ามไปช่วงที่ปรับเทียบเนื้อตัวกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับนี่คือบัวขาวครับบัวขาวปอประมุขนักขนาดนั้นครับหรือว่าบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ตอนที่ ชอนครับ Jean Skarboesky ชกมวยไทยเคยใช้สีเสื้อของกอบางกรวยด้วยนะฮะ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะข้ามช่วงนี้ไปนะเพราะว่ากินเวลานานพอสมควรครับ มันก็เป็นการ การไหว้ครูมวยไทยที่แยกไหว้ครูของแต่ละคู่นะครับเปรียบเทียบน้ำตัวครับ จัดขึ้นที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็นี่ครับมีชาวต่างชาติไปดูอย่างมากมายครับแล้วก็มี ring girl ด้วยนะครับจังหวะนี้ แหม ring girl ก็จะมีผมบลอนด์ก็มีผมดำก็มีนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ หาได้ยากนะครับกับไฟบัวขาวนะครับ ยุคก่อนนะครับที่สามารถที่จะพากแล้วเอามาลงใน YouTube ได้เอามาลงใน Facebook ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับใน YouTube นี่ลงได้แล้วนะครับแต่ Facebook นี่รออีกทีครับ เอามาแล้วกันพี่น้องคือจังหวะนี้ครับดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ศึก Explosion นะครับจัดที่ฮ่องกงครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เอาละครับยกที่หนึ่งครับ ชิงแชมป์ เอส วัน นะครับ เข็มเดินเข้าหาครับนี่ผู้บรรยายอังกฤษนี่บอกว่าบัวขาวนี่ฉายาคิงคองเลยครับคิงคองครับอืม แหมเรียกเราว่าคิงคองเลยนะครับ เข็มเดินเข้ามาครับผมจังหวะนี้ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะครับถีบซ้ายมาครับทางด้านของชอน เตะซ้ายครับชอนครับ บัวขาวขยับเดินเข้าหาครับ จิ้มยำค้ำไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับชอนครับ บัวขาวนี่ดึงกางเกงนิดนึงเมื่อสักครู่กางเกงหลวมนะครับ แขบเดินมาครับออกแข้งซ้ายครับ นอกจากดีกรีแชมป์ของบัวขาวแล้วนี่เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ได้เกียรติประวัติมากมายเหลือเกินครับ เอามาพูดก็เอามาพูดคงไม่หมดแล้วครับ แม่เอามาเรียงจัดใส่กระดาษนี่ได้สมุดเล็กๆเล่มหนึ่งได้เลยครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กได้เลยครับแข้งซ้ายมาขวาเตะคืนครับ เทปอาจจะมียืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเทปนะครับ จังหวะเตะเมื่อสักครู่ครับถีบซ้ายครับซ้ายหน้าครับ แข้งขวาขึ้นมาครับทางของชอน บัวขาวขยับเดินมาครับแข้งซ้ายครับ บัวขาวจังหวะนี้ซ้ายชอนไม่ถึงครับไกลไปหน่อยครับ วนมาครับแบบนี้ บัวขาวบัญชาเมฆหรือว่าสมบัติบัญชาเมฆนะครับ ขยับเดินมาครับ จริงๆฉายาที่เรียกกันของฝรั่งติดปากคือ The White Lotus และก็ Black Gold นะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเวทีนี้ตั้งฉายาบัวขาวว่า King Kong นะครับ แหม แข้งซ้ายครับบัวขาวจังหวะนี้ ชอนครับยับซ้ายครับชอน เข็มเดินเข้าหาครับ แหมนี่ชกแบบมวยไทยคลาสสิกเลยนะครับ ยกหนึ่งนี่ไม่รีบแล้วก็ไม่เร่งนะครับ ตีตีไปเรื่อยๆครับออกแข้งซ้ายครับ ธนบัวขาว บัวขาวปัจจุบันปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็อายุประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ ตอนนั้นนี่ปี สี่สิบสาม นะครับโอ้ก็ ยี่สิบหก ปีที่แล้วครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ ว่าอย่างไรครับก็เอา เอายี่สิบหกไปลบไปลบกับอายุของบัวขาวนะครับ แหม ถีบไว้ก่อนครับถีบไว้ครับ ก็น่าจะอายุประมาณครับสิบ สิบแปด สิบเจ็ดปีแถวๆนั้นนะครับ แข่งซ้ายมาครับ ซ้ายอีกทีครับ ทางของชอนสกาโบสกี้ถีบซ้ายถีบซ้ายครับชอนครับ เหลือเหลือเวลาประมาณยี่สิบห้าวินาทีครับของยกที่หนึ่งครับ จิ้มมาถีบไปครับ จังหวะนี้ ชกแบบมวยไทยคลาสสิกครับไม่รีบไม่ก็ไม่เร่งนะครับดูได้เรื่อยๆนะครับ ออกมันมาครับหลบได้ครับ ออกแข้งขวาครับทางด้านของชอน เข็มเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายครับมัดขึ้นไปแข้งขวาเตะขาครับ หมดยกที่หนึ่งครับไม่ต่อที่หนึ่งแล้วอ่านอกจากนี้ทางด้านของบัวขาวครับก็เคยแสดงหนังด้วยนะครับ หนึ่งในหนังที่หลายคนรู้จักกันดีก็หนังเรื่องซามูไรอโยธยาครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เราอาจจะข้ามช่วงนี้ไปเลยครับอ่ะมาครับ ดูกันต่อครับ อันนี้ก็ตัดมาเองผมไม่ได้เป็นคนตัดนะแข้งซ้ายโอ้บันเซียนครับโอ้โหเตะลูกนี้ ถึงกับหน้าโยกเลยครับแม่ ได้แรงอกครับได้แรงอกอ้าว ภาพภาพตัดนะฮะ มาครับเอาไม้ครับ <laughs> ทีมาครับแข้งขวา อันนี้ให้ดูภาพช้านะครับ อ่านี่ครับยกยกอันนี้ยกที่สองของแท้ครับขออภัยครับเมื่อสักครู่นะฮะ แหมคนคนตัดไม่ได้ตัดเป็นภาพช้านะครับคนตัดเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อสักครู่นะฮะเอาเอาไหมครับ ดูกันต่อครับแบบนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ ถีบยันไว้ก่อนครับหมัดซ้ายไปครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของบัวขาวผางเข้าให้ ขยับเดินมาครับ ถีบซ้ายยันไว้ครับทางด้านของบัวขาว ดับเบิลแข้งซ้ายถีบซ้ายดักไว้ครับทางด้านของชอน บัวขาวขยับเดินเข้าหาครับ ซ้ายเตะขาครับ ถีบอีกทีแข้งซ้ายขึ้นมาครับทางด้านของชอนครับ เรียกว่าก็ยังไม่เร่งยังไม่รีบนะครับ แหม สไตล์คลาสสิกจ๋าๆเลยนะครับ สไตล์แบบนี้นี่ถ้าผู้ชมในยุคนี้ก็อาจจะบ่นยังไม่ถูกใจนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วสไตล์แบบนี้ก็เป็นสไตล์มวยฝีมือนะครับ เก็บแรงได้ผ่อนแรงได้ครับบุกได้ผ่อนเป็นนะครับ ช่วงแรกๆก็ยังไม่เร่งไม่รีบนะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่เร่งมาก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เหยียบซ้ายครับทางของบัวขาว จิ้มไว้ก่อนครับจิ้มซ้ายมาครับชอน จังหวะนี้ว่าอย่างไรครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาหัวไปครับ เข้าที่ลำตัวครับจับบัวขาวผ่านเข้าให้ ถีบซ้ายมาขวาคืนครับเอาเตะขวาไปครับ จับบัวขาว ถีบไปก่อนครับมันฮุกซ้ายครับบัวขาวผมจังหวะนี้ ทางด้านของชอนนี่ใส่กางเกง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับ แข้งขวาชัดไปทีเบาวันนั้นแหละ เขียบเดินมาครับถีบซ้ายครับบัวขาว มัวมัวมองมองจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ ออกลูกทีมมาครับ นอกจากที่จะดูชั้นดูเชิงแล้วก็ดูความหนักแรงอาวุธด้วยนะครับจับขาไปแล้วเตะกวาดลานครับโอ้ยังไงภายหลังลงไปนั่งเขรงเลยครับ แหมชอนบอกไม่พลื้อไม่พลื้อออกมาเออเสียฐานนิดนึงไม่พลื้อไม่พลื้อ นะไม่พลื้อคือไม่เป็นอะไรครับเสียท่านิดเดียวครับ ยับซ้ายแข้งซ้ายโอ้บันเสียนอีกแล้วครับหมัดซ้ายครับคือเตะเข้าไปมันไม่ใช่การคอแต่มันฉลับไปโดนนี่ครับ ไปโดนขมับนะครับเมื่อสักครู่นะครับ อืม เหมือนเป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่าครับว่าทางด้านของชอนต้องยกการ์ดให้ดีๆครับไม่อย่างนั้นบัวขาวนี่มีโอกาสที่จะเตะก้านคอได้ครับแบบนี้ เขียบเดินมาครับ ยับไปครับ ยับซ้ายครับทางของชอนทีบซ้ายครับบัวขาวครับ แข้งขวาเตะขาครับบัวขาวจังหวะนี้ ชอนว่าอย่างไรทีบมาครับชอนครับ เหลือเวลาประมาณยี่สิบห้าวินาทีนะครับใน ยกนี้ ถีบไปก่อนครับชอนครับถีบมาครับชอน บัวขาวถีบไปดอกนี้ แข้งซ้ายหดไปครับหนึ่งผาง ซ้ายมาครับขวาคืนครับโอ้โหแต่ติดแขนนิดนึงครับไม่พลือครับไม่พลือ เข้ามาแข้งไปครับผมจังหวะนี้ เข้าขวาครับทางของชอนครับตีเข่าขวาขึ้นมาเหมือนกันครับอ้าวตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับให้อะไรมาก็คืนอย่างนั้นแหละครับ เขียบเดินหาครับแล้วก็หมดยกที่สองครับ ผู้บรรยายขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อความประหยัดเวลาครับเดี๋ยวเรา ข้ามไปเลยนะครับก็ยกนี้ยังไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับ ต่างคนก็ต่างชิงหลักชิงเหลี่ยมนะครับ ของอาวุธกันนะครับ ดูชั้นดูเชิงครับสไตล์มวยไทยคลาสสิกโบราณเลยนะครับ อ่ะมาครับเรามาต่อกัน ใน ยกที่สามครับ round three เอาละครับดูกันต่อครับจังหวะนี้ เก็บเดินมาครับ ออกแข้งไปครับ เตะไปครับท่านของบัวขาว เริ่มบทเริ่มบี้แล้วนะครับเริ่มเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับจากที่เดินเครื่องเบายกเกียร์หนึ่งเกียร์สองครับอันนี้เริ่มจะเป็นเกียร์สามเกียร์สี่แล้วครับทีบซ้ายครับบัวขาวครับ ซ้ายมาแข้งซ้ายคืนทันทีครับแข้งขวาไปครับหมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวาครับจากบัวขาว ดอกนี้ ถีบยันไว้ก่อนครับ ชาญบอกไม่พลื้นออกมาเข้ามาด้วยตานะ หนึ่งสองครับแข้งซ้ายลำตัวจากบัวขาวครับ ทีไปครับผมจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับ ดอกนี้ว่าอย่างไรครับออกแข้งไปครับ ยังไม่มีใครยอมใครนะครับ จับขามาแข้งขวาเตะขาซ้ายเตะคืนครับซ้ายหวดไปขวาเตะมาครับ ซ้ายหวดไปครับอีกทีเดียวท่านของบัวขาว ซ้ายอีกทีจากบัวขาวครับหมัดขวามา ชอน ระวังนะครับอย่าเหลาๆแล้วกันนะครับ เหลาๆอามีนล้มยาวครับแข้งซ้ายหวดไปบัวขาวขวามาครับจากชอนครับแลกกันไว้ ออกแข้งมาเจอหมัดขึ้นไปครับหมัดขวานี่ครับแหม กรรมการแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แยกก่อนแล้วว่ากันใหม่ครับ จิ้มจิ้มไปก่อนแข้งซ้ายครับหัวไปหนึ่งผางชอนเข้ามากอดไว้ครับบัวขาวจับล็อกไว้ก่อนครับจะพลิกพลิกไม่ลงเอาตีเข่าไปก่อนครับแบบนี้ ดันเข้าเชือกครับ พลิกมาครับชอนเข้าขวาบัวขาวครับพาลงแหม่เทกระจาดสาดกระจายครับ ไม่พลือครับไม่พลือว่ากันใหม่ครับลุยกันต่อครับแบบนี้ ถีบซ้ายเปิดมาครับ จิ้มซ้ายไว้แข้งขวาหวดไปหมัดขวามาครับทางของชอนถีบซ้ายครับชอน บัวขาวตีเข่าขวาแม่เจอชอนผลักออกมานะครับ จิ้มไปก่อนครับจิ้มเอาไว้ครับแข้งซ้ายหวดไปบัวขาว ทีมาครับชอนครับแข้งซ้ายบัวขาวหวดไป ทีมาครับชอนครับแม่ ทีมรักษาระยะนะครับบัวขาวหวดขวาเข้าที่ลำตัว จิ้มซ้ายมาซ้ายคืนครับแข้งซ้ายจากบัวขาวแข้งขวาชอนหนึ่งสองครับเจอเข่าขวาจากบัวขาวหมัดซ้ายของชอนนั้นไม่โดนดีเท่าไร เขียบเดินมาครับค้ำซ้ายไว้ก่อนครับบัวขาวจังหวะนี้ทีบซ้ายมาชอนแข้งซ้ายบัวขาวครับผางเข้าไปทีบซ้ายครับบัวขาวทีบมาครับชอนครับ อัดลำตัวครับบัวขาวครับหมัดขวาบัวขาวผางแข้งซ้ายผางเข้าไปครับเอาเริ่มเดือดครับเริ่มเดือดครับโอ้โห เริ่มร้อยครับพันนี้ครับแหม่ร้อยแรงแกงส้มต้มไว้แล้วสามวันครับหมัดขวาครับ จากบัวขาว เขียบเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับ ทีมมาครับเจออัดลำตัวขึ้นไปครับ จิ้มเอาไว้ก่อนครับสามสิบวิครับเข่าซ้ายบัวขาวครับตีเข่าขวาแม่ระวังครับมัดซ้ายบัวขาวล็อกไว้ก่อนแข้งซ้ายบัวขาวมัดจิ้มลำตัวจากบัวขาวครับทีมมาครับมัดซ้ายขวาลำตัวฮุกซ้ายอีกทีจากบัวขาวครับ ชอนว่าพลือครับชอนครับทีบซ้ายจากบัวขาวชอนจะทำอะไรอัดลำตัวไปเข่าขวาบัวขาวครับชอนว่าพลือครับชอนชอนชอนศอกกลับเจอแข้งขวาบัวขาวหวดเข้าไปครับศอกกลับชอนแข้งขวาบัวขาวครับไอ้ยาลังกาครับร้อยแรงครับร้อยแรง ร้อยแรงแกงเทโพครับจังหวะนี้เอาจังหวัดซ้ายครับหมัดซ้ายแข้งขวาเมื่อสักครู่ครับโอ้แล้วก็หมดยกครับเม็ดยกเซแล้วไอ้ย่า ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งยกที่เริ่มดุเดือดมากขึ้นนะครับในยกที่สามยกนี้ เอาละครับเรามาดูกันว่าว่าในยกที่สี่ครับจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับอ่ะ ตัดมาครับยกที่สี่เลยครับแบบนี้ ลุยกันต่อครับมาครับ เทียบเดินหาครับ แข้งซ้ายครับบัวขาวหมัดขวาครับฮุกขวาท่านของชอนจิ้มมาแข้งซ้ายจากบัวขาวหมัดขวาจากชอนครับจิ้มซ้ายบัวขาวจิ้มซ้ายบัวขาว จิ้มซ้ายชอนครับแข้งซ้ายชอนแข้งซ้ายจากชอนจังหวะนี้ บัวขาวหวดมา double แข้งแหม่แต่แข้งที่สองไม่โดนครับดึงหลบได้ครับชอน เขียบเดินหาครับจิ้มมาจิ้มขึ้นครับแข้งซ้ายหวดไปครับหมัดขวามา ทีบออกไปก่อนครับแลกกันทีบจีบมาจับขาจะกวาดขวาดไม่ลงเอาแข้งขวาเตะลำตัวไปครับชัดเข้ากลางหมดเดียว จิ้มซ้ายครับแข้งซ้ายครับฉัดเข้าไปครับโอ้โห ฉัดมาครับด้านของ ชอน ถีบยันไว้ก่อนครับชอนครับถีบยันไว้ครับบัวขาวครับ จังหวะนี้จิ้มไปครับแข้งซ้ายหวดไปหนึ่งผาง จิ้มมาเจอหมัดขวาแข้งซ้ายหวดไปหนึ่งผางครับแบบนี้ จิ้มมาถีบมาครับทางของชอนครับ ถีบมาครับเจอแข้งซ้ายจากบัวขาวหวดไปที่ลำตัว ออกแข้งมาแข้งซ้ายหวดไปอีกหนึ่งผางครับโอ้ร้อยแรงครับแม่ ร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกครับศอกซ้ายครับบัวขาวเมื่อสักครู่แข้งขวาครับ ทีมมาครับชอน ทีไปก่อนชอน ทีมมาครับชอนครับ บัวขาววันบรรพลือครับว่าพลือบัวขาวเดินเข้าหาแข้งขวาเตะเข้าที่ลำตัวครับ จิ้มมาครับแข้งซ้ายครับบัวขาวครับจังหวะนี้ ดึงออกมาครับเก็บเดินหาครับหวดหวดเข้าไปครับโอ้โห แหมได้ใจครับได้แรงอกแล้วครับพนันไอ้ยา เก็บเดินเข้าหาครับ ซ้ายครับโอ้ยเตะเข้าขมับอีกแล้วนะครับแต่มันยังไม่ลงครับชอนนะครับ ว่าแพ้ครับชอน เก็บเดินหาครับจิ้มซ้ายครับชอนครับจิ้มมาครับเจอแข้งเตะไปครับจากบัวขาวแข้งหวดไปจากบัวขาวหมัดขวาลำตัวชอนขวาชอนแข้งบัวขาวอีกครับแม่จะเฉียดไปครับจิ้มซ้ายครับชอนจังหวะนี้บัวขาวเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายหวดไปเข้าที่ก้างครับชัดเข้ากลางชัดเข้ากลาง เตะเข้าที่ลำตัวครับทีบซ้ายครับบัวขาวทีมาครับชอนมาซ้ายบัวขาวครับ จังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาจิ้มไปก่อนแข้งซ้ายครับจากบัวขาว ว่าพลือครับชอนชอนเตียวพลือแข้งซ้ายจากบัวขาวอีกทีครับชอนเตียวพลือชอนครับชอนจิ้มซ้ายมาก่อนครับชอนถีบขวามาชอน ชอนเตียวพือทีมาเจอเข่าขวาจากบัวขาว เก็บเดินเข้าหาครับแข้งมามันแข้งไปเอา แลกกันไว้ตาต่อตาฟันต่อฟันครับแข้งซ้าย ทีมาก่อนครับชอนครับ บัวขาวเข้าไปครับเข้าไปชิดติดตัวจับล็อกไว้ชอนไม่ล็อกครับศอกขวาครับชอน แข้งซ้ายบัวขาวหวดไปหนึ่งผาง จังหวะนี้ จิ้มมาครับจิ้มมาครับแข้งซ้ายหวดไปครับทางด้านของบัวขาวครับ โอ้ร้อยแรงครับร้อยแรงครับพันนี้ เคียบเดินหาครับ จิ้มซ้ายไว้จิ้มยันไว้ครับอ่านเหลือสัญญาณเตือนมาแล้วครับเหลือประมาณยี่สิบห้าวินาทีครับ ยกที่สี่แข้งขวาเมื่อสักครู่ จิ้มซ้ายมาครับชอน บัวขาวเข็มเดินเข้ามาหาครับเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไว้ลูกเตะนี้กันไว้ได้ครับ ทีมาจับขาไว้ครับ แล้วดันเข้ามุมครับดันเข้าเชือกครับ double แข้งครับแหมแข้งหนึ่งโดนแต่แข้งสองไม่โดนนะครับ ทีมาครับจังหวะนี้จะกวาดลานเอาแต่ติดเชือกเอาตีเข่าซ้ายไปเสียก่อนโอ้ ระวังจะเสียหลักเองนะครับแหม จะทุ่มเขาแต่เราเสียหลักซิก่อนนะครับ แล้วก็เม็ดยกเสียแล้วนะหมดยกเสียแล้วครับอือหือ ก็เรียกว่าเป็นยกที่ เริ่มทั้งคู่เริ่มที่จะออกอาวุธใส่กันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางฝ่ายของบัวขาวนะครับที่ออกอาวุธโจมตีทางของชอนมากขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับกันครับว่าต่อไปครับในยกต่อไปเขาจะเป็นอย่างไรครับ อ่ะ ห้ามช่วงเวลาพักครับเอาละครับยกสุดท้ายครับ Final Round มาดูกันว่าในยกนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ แหม เทียบเดินหาครับหนึ่งสองครับ อัปเปอร์คัตขวาเจอแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ ทีมาครับชอนแข้งขวาจากบัวขาว ทีมาครับปัดขาไปแข้งซ้ายไป หมัดซ้ายครับทีมา ขยับเดินเข้าหาครับ เข้าไปชิดติดตัวครับตีเข่าขวาครับชอนต้องผลักออกมา ทีไปครับทางของชอนแข้งซ้ายจากบัวขาวครับแบบนี้ แข้งซ้ายชอนแข้งซ้ายบัวขาวหวดไปหนึ่งผาง แต่ลูกนี้ไม่โดนครับชอนครับ ขยับเดินเข้าหาครับ บัวขาวล็อกไว้ก่อนครับแบบนี้ ล็อกแล้วจะโหนเลยครับโอ้โห โหนเป็นสไปเดอร์แมนครับสไปเดอร์แมน เอามาลุยกันต่อครับ ขยับเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายหวดไปอัปเปอร์คัตขวาครับชอนแข้งซ้ายครับทีบซ้ายมาหมัดขวาขึ้นไปเข่าซ้ายอีกทีครับจากบัวขาวครับโอ้โห ได้หลายชุดครับแข้งซ้ายบัวขาวครับหมัดนี้ไม่โดนชอนแข้งนี้ไม่โดนครับชอนครับ บัวขาวใช้ความนิ่งสงบสยบการเคลื่อนไหวนะครับ ล็อกไว้ก่อนครับแบบนี้จับพลิกมาพลิกมาพลิกลงไหมเจอตีเข่าไปแทนละกันครับโอ้คาดเดายากครับ แม่ มาเลยครับโอ้กลายเป็นเบาเครื่องไปเลยครับทางด้านของชอนครับ สงสัยไม่อยากเจ็บตัวหนักครับทีไปครับ บัวขาวครับ พอยกสุดท้ายถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองกำลังจะแพ้ก็มักจะไม่ค่อยออกอาวุธแบบนี้นะครับแข้งซ้ายไปครับแข้งซ้ายขึ้นมาจากชอน แข้งซ้ายที่จะชอนครับ บัวขาวยืนมวยเข้าไว้แบบนี้ ซ้ายนี่ไม่โดนครับ เข็มเดินเข้าหาครับว่าเปลือ แข้งซ้ายจากบัวขาวครับโหดไป ชอนไม่กล้าบุกเสียแล้วนะครับ อืม หมัดนี้ไม่โดนครับ กดแขนไล่แขนครับ ตีเข่าซ้ายครับ ถึงกับต้องผลักออกมาครับทางของชอน ว่าพลือชอนชอนว่าพลือชอนชอนเหมือนจะไม่อยากทำเสียแล้วครับชอนครับ ไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าครับ แบบนี้ ทีมาเจอหมัดไปโอ้ยแลกกันไปคนละหนึ่งหมัดครับโอ้เดี๋ยวนี้มีฟันยางกระเด็นครับฟันยางใครเอาฟันยางชอนกระเด็นครับโอ้ชอน ชอนฟันยางกระเด็นเสียแล้วครับเอาแล้วครับจุดปิกจุดพลิกผันครับจุดเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้ครับแข้งมาแข้งไปครับ เคฟเดินมาครับผมจังหวะนี้ จับขาไว้ก่อนแข้งซ้ายแม่หลบได้ครับแบบหลบแบบหลบแบบดิจิตอลเลยนะครับในของชอนแข้งซ้ายครับลำตัวครับผางเข้าไปแข้งซ้ายครับหมัดนี้ตามด้วยแข้งซ้ายชอนแข้งขวาบัวขาวครับแลกกันไปคนละหนึ่งผาง เก็บเดินมาผมจังหวะนี้ หมัดขวาครับชอนซ้ายไม่โดนครับ บัวขาวยืนสบายๆครับ เก็บเดินเข้าหาครับล็อกไว้ตีเข่าขวา กำแพงขวางกันไว้เหลือสามสิบวิครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนกำแพงขวางไว้ขวางอยู่ไม่ขวางอยู่เลยครับโอ้โห แหม่แน่นเหลือเกินครับ อ่าแล้วครับมาดูกันต่อนะครับแบบนี้ เก็บเดินเข้ามาครับออกแข้งไปครับแล้วเจอเทครับโอ้ยักหงายภายหลังลงไปนั่งเครงบนพื้นเลยครับชอนครับ แหม เก็บเดินเข้ามาครับ บัวขาวนี่ ยอดมวยในตำนานจากจังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ มั่นใจเลยครับทางของบัวขาวครับแต่ชอนชอนมั่นใจอะไรก่อนครับชอนครับ แม่ เป็นอีกหนึ่งไฟที่กลายเป็นว่าออกอาวุธกันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างก็ดูเชิงครับโดยเฉพาะทางของ ชอน Jean Charles Skarboesky นะครับที่ แทบจะไม่ค่อยบุกเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเกรงในตัวบัวขาวหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเป็นพะวงว่า ตัวริบบิ้นนะครับจะร่วงนะครับ อ่ะดูครับ ออกแข้งขวาครับจับเทไปครับ แม่ ดูผลการอย่างเป็นทางการครับ กลายเป็นว่าฝั่งชอนนี่ไม่ค่อยออกอาวุธนะฮะ กลายเป็นว่าไฟนี้ออกอาวุธกันค่อนข้างน้อยครับอย่างที่บอกครับ แล้วถ้าดูตามสายตานี่แน่นอนครับ สายตาผมไม่แบบลำเอียงก็คือบัวขาวเลยนะครับ อ่ะรอชูมือกันอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ บัวบัวขาวแอบดูโพยครับ <laughs> เดี๋ยวพิธีกรพิธีกรยืนถือยืนถืออยู่ตรงนั้นบัวขาวเห็นโพยฮะบัวบัวขาวมองเห็นโพยนะฮะ โอ้ คะแนนไปที่บัวขาวก่อนเลยครับ คะแนนที่สองครับ เรียบร้อยครับ สองคะแนนไปที่บัวขาวครับ ชอน ชอนยิ้ม ยิ้มแย่ๆเลยครับชอนครับ ก็อย่างที่บอกครับตามสายตาครับบัวขาวออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งและออกอาวุธได้ได้มากกว่านะครับอ๋อนี่กรรมกรรมการมากกว่าสามคนนะฮะ โอ้โอเคครับก็ชูมือให้กับท่านของบัวขาวครับ บัวขาวปอประมุขครับชื่อณตอนนั้นนะครับ ปัจจุบันก็บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปครับแล้วก็ได้แชมป์ของฮ่องกงนะครับแชมป์รายการ Explosion นะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ เอส วัน นะครับ ติดเข็มขัดให้ทางของบัวขาวนะครับ แหม เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับในช่องพามวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับวันนี้ไม่ค่อยมีช็อตเด็ดเท่าไหร่นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ นี่ครับก็ยืนถ่ายรูปคู่กับท่านของน้ำหอมมรณะครับ World Champion ครับรายการ เอส วัน นะครับ ที่ฮ่องกงครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 